안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของ LISA แล้วก็เด็กฝึกชาวไทยที่กำลังจะได้เดบิวต์อยู่ในวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับจาก วาย จี Entertainment นั่นเองนั่นก็คือ Baby Monster นั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเลยว่าในตอนนี้นั้น Blackpink นะครับจะมีวงน้องสาวร่วมค่ายแล้วนั่นก็คือ BAMON หรือว่า Baby Monster ที่จะประกอบไปด้วย member เจ็ด คนนะครับหนึ่งในนั้นต้องไม่ใช่หนึ่งในนั้นต้องบอกว่า สอง ในนั้นนะครับสองคนจาก เจ็ด คนใน Baby Monster นั้นเป็นเด็กชาวไทยนะครับเป็นไอดอลสาวชาวไทยที่จะได้มาฝึกอยู่ในค่าย วาย จี แล้วก็กำลังจะได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวง Baby Monster แล้วแน่นอนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย LISA ก็เคยบอกเหมือนกันว่าที่ วาย จี นั้นมีเด็กฝึกชาวไทยอยู่และ LISA เนี่ยก็ค่อนข้างจะสนิทสนมกับน้องเลย มีทั้งพาไปกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันไปช้อปปิ้งด้วยกันนะครับและ LISA เนี่ยก็จะคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยสอนการใช้ชีวิตการฝึกทักษะต่างๆเนี่ยให้กับเด็กชาวไทยที่อยู่ในค่าย วาย จี เช่นเดียวกันก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับและในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการเปิดตัวของ Baby Monster มาแล้วนะครับ LISA ก็ได้เข้าไปเป็นเทรนเนอร์แล้วก็เป็นคนประเมินการฝึกของ Baby Monster ด้วยจากคลิปแรกนะครับจาก Next Movement ที่ถูกปล่อยออกมาเราก็จะได้เห็น LISA แล้วก็ได้เห็นเจนนี่เนี่ยเข้าไปอยู่ในการ train ของเด็กๆ Baby Monster ด้วย และก็มีช็อตที่ LISA เนี่ยไปคุมการเต้นด้วยนะครับ อาจจะมีมากกว่านั้นเราต้องมารอดูในรายการของ วาย จี กันต่อไปว่าจะมีอะไรเนี่ยออกมาเพิ่มเติมกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่า LISA เนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผ่านทางนิตยสาร Rolling Stone ด้วย LISA เนี่ยก็ได้บอกว่าในตอนนั้นนะครับได้มีการพูดคุยกับเด็กฝึกชาวไทย ซึ่งน่าจะเป็นเด็กๆที่กำลังจะได้เดบิวต์อยู่ใน Baby Monster นั่นเอง ซึ่ง LISA เนี่ยเห็นว่าน้องเนี่ยมีความกังวลอะไรอยู่หรือเปล่า มีแอบน้ำตาคลอแอบน้ำตาซึมด้วย น้องก็ตอบ LISA มาว่าน้องเนี่ยรู้สึกกดดันกับการฝึกฝน แล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุด อยากจะทำให้ได้เหมือนกับที่พี่ LISA ทำอยากจะเต้นให้เก่งเหมือนกับพี่ LISA เต้นนะครับ LISA เนี่ยก็ให้กำลังใจแล้วก็แนะนำไปแล้วก็บอกว่าต้องเดบิวต์เดบิวต์เดบิวต์นะครับ LISA เนี่ยมักจะพูดอยู่เสมอว่าเวลาที่มาฝึกเวลาที่เป็นเด็กฝึกเนี่ยจะคิดทุกครั้งเลยว่าจะต้องได้เดบิวต์จะต้องเดบิวต์ให้ได้ จะต้องทำตามความฝันของตัวเองให้ได้ แล้วก็พยายามให้เต็มที่ฝึกให้หนักทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับและในตอนนี้เนี่ย LISA ก็คือประสบความสำเร็จแล้วเดินตามความฝันของตัวเองได้แล้ว และความฝันของ LISA นั้นเนี่ยก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการให้คำแนะนำของ LISA กับน้องๆที่อยู่ใน Baby Monster หรือว่าเด็กฝึกชาวไทยใน วาย จี เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยเพราะพี่ LISA เนี่ย ทำให้ได้เห็นแล้วว่าพี่ LISA เนี่ยสามารถที่จะทำตามความฝันของตัวเองได้คำว่าต้องเดบิวต์ให้ได้เนี่ยมันต้องเป็นความจริงนะครับ และในตอนนี้เนี่ยน้องๆใน Baby Monster จากสาวชาวไทยนะครับที่มาเป็นเด็กฝึกก็กำลังจะได้เดบิวต์แล้ว และคำสอนของพี่ LISA คำแนะนำของพี่ LISA เนี่ยที่แนะนำกับน้องๆไปว่าจะต้องเดบิวต์จะต้องเดบิวต์ได้เดบิวต์ได้เดบิวต์จะต้องเดบิวต์ให้ได้เนี่ยในตอนนี้เด็กๆ Baby Monster เด็กไทยสองคนนะครับสามารถทำตามที่พี่ LISA แนะนำได้แล้ว LISA เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในกำลังใจ แล้วก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของทั้งสองสาว Baby Monster จากชาวไทยแน่นอนนะครับ หลังจากที่สาวๆ BAMON เดบิวต์มาเนี่ยเรามารอดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีโมเมนต์จากรุ่นพี่ร่วมค่ายแล้วก็รุ่นน้องร่วมค่ายนะครับ วงพี่สาวน้องสาว Blackpink กับ Baby Monster เนี่ยให้ได้ดูกันหรือเปล่า แล้วเราจะได้เห็นโมเมนต์ของ LISA นะครับที่คอย support น้องๆชาวไทยใน BAMON และน้องๆชาวไทยใน BAMON อย่างน้องแคนนี่แล้วก็น้องแพรนะครับหรือว่าชิกิต้ากับพริตานั่นเองนะครับก็จะมาอัปเดตหรือว่าจะมาพูดถึงอะไรกับพี่ LISA LISA นูน่าหรือเปล่าเนี่ยต้องมารอดูกันนะครับที่แน่ๆเนี่ยคือเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆแล้ว แล้วก็ได้มีคำแนะนำดีๆให้กับน้องๆด้วย แทงกุกไลน์ของเรานั้นเหนียวแน่นจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง จะอยู่ใน gen ไหนก็ตามก็ต่าง support ซึ่งกันและกันเนี่ยดีเสมอเลย โดยเฉพาะในตอนนี้นะครับกับ LISA และก็เด็กๆ Baby Monster Kenny แล้วก็แพรนะครับที่อยู่ในค่ายเดียวกันด้วย ใครชอบโมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย หรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอยากจะอัปเดตเกี่ยวกับทั้ง LISA แล้วก็ Baby Monster เด็กไทยใน BAMON หรือว่าเด็กไทยใน Blackpink เนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ